นะครับเดี๋ยวผมสิเอาเครื่องไอ้คิงฟองนี่มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟังครับ คือว่ามี เอฟ ซี ทางทางภาคเหนือนะครับเพิ่นไปอันรับเหมาตัดไม้ยูคานะครับเป็นแปลงครับ มาที่นี่เพิ่นว่าเฮ็ดจังได ที่ตัดวิธีไหนสมมุติว่าไม้ว่างกับพื้นที่นะครับ ครับ ในบางกรณีนะครับ แต่ว่าส่วนมากนี่เขาสิตัด ตัดโค่นตัดปลายก็สิเอาไปกองกันไว้ก็สิเอาใส่เครื่องนี่ ปาดลงโลดเดียวแม่นบ่ แต่ว่าผมสิยกตัวอย่างในบางกรณีนะครับ ที่ว่ามันว่างอยู่จังซี่ที่ว่ามันมันลืมเอาไปกองไว้ง่ายซะวันนี้เขาสิเอาเอาเลื่อยไปน้ำเก็บจังซี่นะครับ ผมใส่เทคนิคแบบใด ผมสิออกฟังอ่ารวดเดียวจบเลยเหรอสิตัดให้เบิ่งเลยเนาะครับ ผมใส่อ่าตีนขออนุญาตครับ นี่ตีน <laughs> ตีนหรือว่าเท้านั่นเองครับ ผมใส่ตีนในการประคองไม้ขึ้นนะครับ งัดขึ้นแบบนี้ครับ เพื่อที่ว่าบ่ให้ไม้นี่มันว่างกับดิน ถ้าไม้ว่างกับดินนี่เฮาเลยปาดลงไปนี่ มีเอ่อมันมันความเสี่ยงของไอ้โซ่ที่ว่าที่ไปโดนดินเนี่ยสูงมากๆนะครับ ผมนี่ใส่ตีนงัดทั้งที่ตลอดนะครับ สังเกตเบิ่งเด้อเดี๋ยวผมสิตัดให้เบิ่งครับ เอ่อเดี๋ยวคลิปนี้ผมสิบ่ตัดยาวนะครับเพราะว่าผมอยากให้เบิ่งใกล้ๆแล้วก็เบิ่งอ่าซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับว่าผมเฮ็ดแบบใดนะครับไอ้อันนี้เป็นไม้ยูคาที่ว่าบ่บ่ได้ลอกกิ่งนะครับเดี๋ยวผมสิลอกกิ่งพร้อมในคลิปนี้มา มาลองกันครับพี่น้องไป เดี๋ยวผมสิตัดสั้นๆประมาณสักคืบกว่าๆประมาณนี้ครับผมจะไปเฮ็ดอันเฮ็ดฟืนอ้อยหน้าเตาทานนะครับอ่ะ